สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับการกลับมาของชุดหุ่นเชิดนั่นเองนะครับผมกลับมายกเซตยกแก๊งเลยนะครับผมตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์จนไปถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนทจะมาสุ่มผ้าปิดปากลาวาให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมว่ามันจะหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับชุดหุ่นเชิดนะครับผมสีฟ้าลุงเนทมีแล้วนะครับผมแต่ว่าผ้าปิดปากลาวาเนี่ยเรายังไม่มีนะครับผมก็เดี๋ยวนี้นะครับผมลุงเนทจะมาสุ่มให้น้องๆดูนะครับผมว่าลุงเนทจะหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูลุงเนทสุ่มกันนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube ให้ด้วยนะครับผมส่วนทางด้านของ TikTok นะครับผมก็อย่าลืมกด รูปบวกแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ลุงเนทด้วยนะครับผมมาใครที่กดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่าชุดหัวใจหุ่นเชิดลาวามันจะหมด กี่เพชรนั่นเองนะครับผมไปกันเลยดีกว่านะครับผมก็ในส่วนของชุดนะครับผมมันสามารถใช้โทเค็นแลกได้ด้วยนะครับผมนี่95โทเค็นนะครับผมก็โหดีสุ่มครั้งแรกนะครับผมได้มา4โทเค็นนะครับผมแต่ว่าสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ย จะได้จะใช้เพชรอยู่ที่ประมาณ75เพชรนะครับผม5ครั้งบวก1ครั้งก็ ตีว่าประมาณ6ครั้งแล้วกันนะครับผมในการใช้เพชร75เพชรนั่นเองนะครับ โอเค มาต่อฮะตอนนี้3โทเค็นแล้ว4ครับปึ๊บ อ่ะรอบนี้เราได้4โทเค็นครับไปครับครั้งที่3ครับ75เพชรครั้งที่3นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตรงนี้จะหมดกี่เพชรนะคนดูใครที่ดูอยู่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อชุดปะโทตกใจหมดไม่ทันดูเมื่อกี้นึกว่า สุ่มได้ชุดหุ่นเชิดลาวา โอเคแต่ถ้าเกิดว่ามันได้การันตีก็โอเคนะครับผมก็น่าจะโชคดีไปแต่ไม่เป็นไรครับไม่การันตีเราก็สุ่มต่อครับ นะ ครั้งที่4นะครับน้องๆคนไหนที่ดูอยู่นะครับผมอย่าลืม นับจำนวนครั้งที่ลุงเนสสุ่มด้วยนะครับผมว่าลุงเนสสุ่มไปกี่ครั้งแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ครั้งที่5ใช่ปะ เผื่อบางทีผมพูดไปแล้วก็เดี๋ยวคุยไป <laughs> อาจจะลืมนะครับ ช่วงนี้ ขี้หลงขี้ลืมนิดนึงนะครับโอเคครั้งที่เท่าไหร่วะครั้งที่6 5หรือ6นี่ไง ลืมแล้วไง <laughs> นะครับตอนนี้เราได้มาเอ้ยครั้งนี้เราได้มา2 4 6อุ้ย6โทเค็นตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ15โทเค็น นะครับผมก็สุ่มไปแล้วกี่ครั้งนะผมก็จำไม่ได้ละคราวเนี้ย ใครที่นับอยู่นะผมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมจบคลิปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเนสด้วยนะครับผมทั้งYouTube ทั้งใน TikTok นะครับผมอย่าลืมนะครับทั้ง2ช่องทางเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ TikTok ก็อย่าลืมกดใจให้ลุงเนสด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดรูปตัวบวกนะครับให้ลุงเนสด้วย นะครับ โอเคครับตอนนี้เราสุ่มไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับก็เราจะเอาให้ได้นะครับผมในส่วนของชุดผ้าปิดปากลาวานั่นเองนะครับ ครั้งนี้เราได้มา1โทเค็นนะครับเมื่อกี้3โทเค็นแล้ว4ครับรอบนี้5ครับโอ้โหรอบนี้มา5ว่ะ ถ้าได้ประมาณ 4-5 ต่อครั้งอ่ะผมว่าน่าจะคุ้มอยู่นะครับโทเค็นนะผมหมายถึงโทเค็น เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยคุ้มอยู่ผมว่าเพราะว่ามันได้5โทเค็น ครั้งหนึ่งถ้าได้5โทเค็นอ่ะโอเคนะครับ ในการใช้เพชร75เพชรก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับ3ก็ยังถือว่าพอได้แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่า1 2นี่ไม่โอเคนะครับนี่เรานี้มา2ครับ ยังไง ปึ๊บรอบนี้มา2แต่ถ้าเกิดว่าได้มา2ได้มา1ต่อรอบนะครับต่อครั้งที่สุ่ม ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ ทางนี้นี่5โทเค็นนะครับโอเคอยู่ นะ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ติดกระดิ่งนะครับผมใน YouTube ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็รับแจ้งเตือนใน TikTok ให้ด้วยนะครับผมใครที่กดติดตามแล้วนะครับผมรับแจ้งเตือน TikTok ไว้ด้วยนะครับเวลาลุงเน็ตลงคลิปใหม่ๆก็จะได้เข้ามาดูกันนะครับ โอเค เฮ้ยอะไร เดี๋ยว เฮ้ย เราการันตีมา2ชุดแล้วนะตอนเนี้ยคือเราการันตีมา2ชุดแล้วนะคนดู ชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดนี่ชุดผู้ชายนะครับผมผ้าปิดปากนี่ผมก็ยังไม่มีว่ะเอาละ เฮ้ยกลับมาครั้งนี้คุ้มอยู่ได้มา2ชุดแล้วชุดหญิงนะครับผมแล้วก็ชุดชายตอนนี้ ผ้าปิดปากอันนี้ก็สวยนะสีขาวก็สวยนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่สวยนะครับ สวยอยู่นะครับเนี่ยอันเนี้ย ไม่ใช่ไม่สวยนะครับสวยอยู่นะ นะครับแต่ว่าที่เราต้องการก็คือผ้าปิดปากลาวานั่นเองนะครับผม อึ๊บ หุยนี่อย่างนี้โคตรจะคุ้มนะครับผม2 4 6 8นะครับผมอย่างเงี้ยคุ้มแน่นอนนะครับผม กดทิ้งทำไมมันคุ้มวะเนี่ยเห็นปะเฮ้ยพอผมกดทิ้ง มันออกเยอะว่ะคุณดูดิ ไม่ต่ำกว่า5ไม่ต่ำกว่า6โทเค็นนะครับผมต่อรอบ อ่ะเดี๋ยวผมลองปล่อยสุ่มดู เห็นปะ ลง R1 โทเค็น R2 R4 4นะครับ4 4 5อ่ะลองกดทิ้งดูปุ๊บ นี่ไงเห็นปะมันก็ได้5เอ้า เฮ้ย <laughs> ได้ผ้าปิดปากไอ้นี่ อันนี้ผมมีแล้ว อันนี้ผมมีแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ เหลืออีก 20 โทเค็นนะครับผมคนดูก็อย่าลืมไลค์แชร์กดติดตามกดติดกระดิ่งให้ลุงเนสด้วยนะครับผมเราจะล่าได้นะครับผมในส่วนของ นี่ครับผ้าปิดปากลาวานะมาดู นี่ การันตีเลยไหม โอ้โหชุดผู้หญิงว่ะ ชุดผู้หญิงว่ะเราได้เนี่ยเราสุ่มมาตอนนี้นะครับเราสุ่มมาแล้วเรา ตอนนี้ผมได้ชุดผู้หญิง2ชุดนะครับแล้วก็ชุดผู้ชายสีขาว1ชุด นะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่โทเค็นแล้วนะครับผมแล้วก็ ใครที่ติดตามลุงเนตอยู่นะครับผมอยากให้ลุงเนตกลับไป stream สร้างห้องนะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากคอมเมนต์กันด้วยใครอยากให้ลุงเนตกลับไป live stream สร้างห้องใน YouTube TikTok อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเผื่อว่าลุงเนตมีไฟลุงเนตจะอาจจะกลับไป stream นะครับผมให้น้องๆมาเล่นสร้างห้องกับลุงเนตอีกนั่นเองนะครับผมก็จะฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรม live stream สร้างห้องแจกเพชรอะไรก็ว่ากันไปนะครับใครที่อยากให้ลุงเนต comeback กลับไปสร้างห้องแจกเพชรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมอ่ะรอบนี้เราได้โทเค็นหมดเลยนะครับผม1 2 3 4 5 6 7นะครับ7เหลืออีก5โทเค็นครับคนดูไปครับ การันตีอีกไหมรอบนี้โอ้โหเราได้4ชุดอ่ะคุณดู ผมได้4ชุดนะ สีม่วงก็สวยนะครับไม่ใช่ว่าไม่สวยก็สวยอยู่นะครับผม อ่ะมาถึงตอนนี้นะครับผมสุ่มไปแล้วนะครับผมทั้งหมดก็ได้มา92โทเค็นได้ ชุดผู้หญิงมา1ชุดนะครับผมแล้วเอ้ยชุดผู้หญิง2ชุดแล้วก็ชุดผู้ชาย2ชุดนั่นเองนะครับ ชุดผู้หญิงม่วงกับชุดผู้หญิงฟ้านะครับอ่ะรอบนี้น่าจะโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนอ้าวนี่3ชุดด้วยซ้ำไปนะครับ ผมได้ชุดผู้หญิงมา3ชุดนะครับแล้วก็ชุดผู้ชายสีม่วงแล้วก็สีขาวชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ นะครับอย่างละชุดแล้วก็สีม่วงนี้ผมมีแล้วเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของอ๋อเอ้ยมันไอชุดนี้ออกซ้ำนี่หว่า2ครั้งนะครับอันนี้ชุดนี้ออกนี้ออก2ครั้งนะครับซ้ำแล้วก็ มีชุดนี้ชุดหนึ่งนะครับก็ตีว่าประมาณ4ชุดนะครับแต่ว่าซ้ำไป1ชุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับเราจะต้องแลกเลยนะครับผมในส่วนของผ้าปิดปาก เซตนี้นะครับผมชุดผ้าปิดปากลาวานั่นเองนะครับผมนี่ได้มาแล้วครับผมในส่วนของชุดผ้าปิดปากลาวานั่นเองนะครับผมก็เปิดเลยแล้วกันนะครับผมนี่โอเคครับแล้วก็ ยังไงดี ออกไปก่อนนะครับผมออกไปหน้าล็อบบี้นะครับผมแล้วก็มาเดี๋ยวเราจะกด สวมใส่กันเลยดีกว่านะครับผมนี่ผ้าปิดปากลาวานั่นเองนะครับผมได้มาแล้วนั่นเองนะครับผมก็หมดไปกี่เพชรนะครับผมลุงเนสก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็สุ่มไปกี่ครั้งก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับผมใครที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมบ๊ายบายครับ